ลูกค้าโทรเข้ามา ไอ้เสมขอสี่ประตูแบบเดิมๆแบบไม่ต้องแต่งบ่จังสั้นแม่ยายเราบ่ซื้อให้ <laughs> นะลูกรถนะก็เลยต้องจัดให้สำหรับลูกเขยที่รัก
อ่า ที่รักแม่ยาย
<laughs> เออก็เลยต้องหาแบบเดิมๆเอามารีวิวให้แม่ยายดู
อ่า
นะบอกลูกค้า พอรีวิวเสร็จแต่ว่า อ่าก่อนเอามาส่งขอแต่งเต็มนะพี่ <laughs>
อ่า
ตอนรีวิวให้แกดูเดิมๆไปก่อน
เดิมๆไปก่อน
เดิมๆเดิมๆบอกเนี่ยซีเรื่องไอ้เสียมเดิมๆเลยแม่
เออ เออ
นะแต่พอเอามาส่งขอแบบแต่งเต็มนะไอ้เสียม <laughs> อ้าวขอเดิมๆจัดให้ครับ
เปิ้นตัดสับระเบิด
หนึ่งจุดเก้า สี่ประตู LDA โฉมปี ยี่สิบเอ็ด รถโคตรสวยโคตรเดิมนะจ๊ะแม่ยาย แม่ยายจ๋ากับค่างวดเริ่มต้น แปดพัน ไปดูเลยนะตัวรองท็อปด้วยไม่น้อยๆ สามหมื่นกิโล สี่หมื่นโลจากโลตาคือมองค่อยเห็นลุง
สี่หมื่นจ้า
สี่หมื่นโล
ครับ
นะจอทัชสกรีน
จ้า
นะอากเดิมเบิดเด้อครับแม่ครับนะบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกา
คุณแม่เนาะ
เออบ่พาลูกสาวเจ้าหนีอย่างแน่นอน
อ่า
<laughs> ถ้าเจ้าซื้อขึ้นสดยิ่งดีเลย
ยิ่งดีเลย ไปไวเลย หนีไวกว่าเดิม
เอาสวยงามไม่เฉียวไม่ชนจ้ะเบาะสวยๆเบาะเดิม
เจ้าบ่ซื้อรถให้ข่อยข่อยบ่มาขอลูกเจ้าเด้
อ่าเออ <laughs> อาร์คเดิมครับ รับประกันคันนี้ไม่มีการชนหนักที่คว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังนี่ไฟท้ายแตกหน่อยนึงนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ โคตรแพงนะนี่
อืม
หายหายบ่อย
อืม
คู่หนึ่งเป็นหมื่นเลย
อืม
นะ <laughs> อ้าวสวยงามไรเนอร์ไม่มีรูเจาะจ้ะนะแต่รถไม่มีการชนหนักมีแค่เนี่ยสะเก็ดไฟท้ายแตกนิดเดียวนอกนั้นเดิมจากศูนย์เลย
อืม
นะออกมาก็ยังไม่ได้ผ่อนนะมั้งคันนี้
อืม
นะโคตรกิฟเลยอาร์คเดิมๆจ้ะป้ายแดงนี่ต้องรอรถนะ
ทำไมพี่
ฮะ
ทำไม
<laughs> แล้วก็ต้องก็ต้องรอดิคือต้องสั่งไงจัดไฟแนนซ์ถ้าซื้อสดกับไอเสียมก็ไปส่งวันนี้เลย
เหรอ เออ
<laughs> กำลังกำลังคุยย่อลมให้แม่ยายซื้อให้ลูกเขยอยู่
อ๋อ
เออ
เออ
ก็หาข้อเปรียบเทียบกับเขาอยู่เออหาข้อเปรียบเทียบ
อ๋อ เมียเมียเมียถูกถูกก็ป้ายแดงนั่นเนาะ
เออ เออถูกกับป้ายแดงน้ำและที่สำคัญได้สภาพใหม่เหมือนป้ายแดง
เออ ครับผม
นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดในเฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อนาขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามุ่งป่ามุ่งค้าขายข้างทางจังสั้นมาหายเสียมแล้วครับพี่น้องฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นแหละนะได้เป็นหนี้แท้แน่นอน
อืม สุดยอด
แล้วจะรู้ว่านรกมีจริง <laughs> เรื่องการทำให้มันออกอะสบาย
ง่าย
แต่การที่เจ้าจะพาไปตลอดรอดฝั่งอันนี้มันคือนรกของเจ้า มันคือบทชีวิตอันแสนหนักหนา
อืม บท หนักนะ
เอออ่ะแผ่นเพจเดิมหมดครับผมร่องแก้มเดิม ฝากระโปรงหัวน็อตยังไม่เคยขยับสักตัว
อื้อฮือ
สติ๊กเกอร์มอก็อยู่ครบ
ครับ
เดี๋ยวดูเครื่องดูเครื่อง อ่า ดูเครื่องว่าควันมันจะไหลไหม
ครับ
โอ้โห ปกติไม่ไหลเลย
ไม่ไหล
เฮ้เครื่องทำไมมันนิ่มจังเลยวะ
ๆเออ
ก็รถมือสองสภาพป้ายแดงนี่ครับแต่ราคาถูกกว่าป้ายแดงหลายแสน
ปาดโธ่
และคุ้มค่าด้วยอ่ะ อยากได้แม็กซิ่งเดี๋ยวเปลี่ยนให้อีกหนึ่งชุด
โอ้
ขอแบบเดิมๆนะลูกเขยอันที่รักของแม่ยายจัดไปฟรีดาวน์
อือฮึ
ปีแรกผ่อน แปดพัน ปีที่สองผ่อน หนึ่งหมื่นนะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทร ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้ายเดินเรื่องให้ครับผม นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ายครับ เดี๋ยวไอ้ายจัดให้ช่วยทุกการยันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่นแจ๋ว